สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดเพนก็พามาตามติดชีวิต น้องเจมส์เหมือนเดิมนะคะ ลูกชายนะคะ ลูกชายแอดเพนนะคะ จริงๆแล้วก็ด้วยความเป็นแม่เนาะ ลูกชายบอกว่าให้ปลุกแต่เช้าหน่อยนะแม่ วันนี้คือวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทำคลิปวันนี้ก็ จะได้ เก็บไว้ให้เขาดู วันแรกของเขาที่เขาตื่นเต้นที่จะได้แต่งชุดนักศึกษานะคะ แล้วก็ จะได้ปฐมนิเทศ วันแรกนะคะ คือปฐมนิเทศ แต่การปฐมนิเทศของ มหาลัยคาดว่าน่าจะแทบทุกมหาลัยนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ ผ่าน Zoom นะคะ เขาก็บอกว่าบุกเลยนะแม่แต่เช้า เพราะว่า จะได้ ปฐมนิเทศ แปดโมงเช้าว่างั้นนะคะ แม่ก็ปลุกนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ จริงๆแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว นะคะ ทำไมต้องได้มา ทำไมต้องถ่ายลูกชายให้คนอื่นดูด้วยนะคะ อาบน้ำอาบท่ามาเป่าผมเป่าเผ้าเสร็จก็ ใส่เสื้อผ้านะคะ ใส่นั่นแหละ ครั้งแรกนะคะ เม็ดดุมข้อมือเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ เพราะนักกีฬาโดยส่วนใหญ่ก็ใส่แต่ชุดนักกีฬาเนาะ ชุดนักเรียนสมัยเด็กก็แขนสั้นเนาะ เอา งมอยู่นั่นนะ แม่ก็ขำอยู่นะ ขำอยู่ในใจอยู่ เออเนาะ ให้ดูนะคะวันนี้ ตามติดชีวิตพี่เจมส์นะคะ น้องๆก็จะได้เห็นว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นะ ตอนเช้าๆนะคะ ต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้างเนาะ หลังจากแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จก็จะนั่งเรียนละคราวนี้นะ ผู้ชายไม่มีอะไรมากเนาะ ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้หญิงก็คงจะทาแป้งหน่อยเนาะ แต่นี่ก็คงไม่มีอะไร ออกจากใส่เสื้อผ้าเสร็จก็ คงจะได้นั่งเรียนเลยนะคะ หลายคนก็บอกก็คงจะคิดแต่เนาะ โอ้ยเนาะ มาถ่ายแต่ลูกชายเจ้าของเนาะ ก็ถ่ายลูกชายตัวเองนี่แหละ <laughs> ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยใช่ไหมคะ ถ้าไปถ่ายคนอื่นก็ต้องขออนุญาตก่อนถูกไหม แต่จริงๆแล้วให้ดูนะคะว่าวันนี้คุณมีลูกชายยังเล็กอยู่ อ่า หลายคนยังมีลูกชายลูกสาวที่ยังเล็กอยู่ เราก็ดูแลไปตาม เด็กนะคะ ตามวัยของเขาเนาะ ตอนนี้เขาเป็นเด็กโตแล้วนะคะ ก็จะได้เก็บไว้ให้เขาดูนะคะ ว่าตอนที่วันแรกที่เขาตื่นเต้นได้เข้าเรียน วันไหนที่เขามีความรู้สึกว่า เขาล้า เขาเหนื่อย เขาจะได้คิดถึงวันแรก วันแรกๆที่ มหาลัยจะเปิด เขามีความรู้สึกยังไง เขาจะได้เก็บไว้ดูนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดนะคะ ก็เมื่อมีลูกโตมาถึงตรงนี้ก็ความรู้สึกคงไม่ต่างกันเนาะ อยากเห็นลูก เจริญก้าวหน้าถูกไหมคะ ส่วนในส่วนที่ผ่านๆมาก็คือในส่วนของวัยเด็ก เราก็ดูแลไปตามส่วนนั้นเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลัง แต่งตัวเขาก็อยากครั้งแรกที่ได้ผูกไทเนาะสำหรับเด็กเนาะ คิดถึงตอนสมัยที่เรา ยังวัยรุ่นเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับแอดเพนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้รับราชการ ไม่ได้เรียนสูงเนาะ แต่โอกาสที่จะได้ผูกไทก็คือ ตอนนั้น เราก็ทำขายตรงเนาะ ในส่วนของขายตรงต้องได้ใช้อยู่แล้ว ผูกไท ผูกไทให้คุณสุริยันนะคะ หรืออาจารย์สุริยันนะคะ พ่อ พ่อพี่เจมส์ ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ ตื่นเต้นเนาะ ในครั้งแรกที่เราทำอะไรยังไม่เป็น พอทำเป็นแล้วก็สบาย แต่ตอนนี้ เจมส์ก็คงยังไม่เก่งนะคะ เรื่องของการ ผูกไทนะคะ ตามติดชีวิตลูกค่ะ หลายๆคนหลายๆท่านก็ อยากทำด้วยก็ทำเลยนะคะ จะได้ เห็น ความก้าวหน้าของลูกในแต่ละขั้นตอน ในแต่ละวัย ในแต่ละช่วงนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็คือ เป็นกำลังใจให้เขานะคะ เพราะว่าในช่วงของโควิดนะ เด็กๆถูกไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปสนุกสนานตามวัยของเขา ส่วนเจมก็ไม่ได้มีอะไรมาก นอกจากอยากจะไปซ้อม อยากจะไปลงทีม อยากจะไปเจอเจอเพื่อนๆบ้าง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไป เพราะว่าสนามปิด นะคะ เพราะการเล่นกีฬาประเภทบาสเกตบอลนี่ก็ มีโอกาสที่จะได้ประชิดตัวเนาะ เรียกว่ามันจะใกล้ชิดหายใจ ใกล้กัน หรือว่ามันไม่เว้นระยะห่างเท่าใดนักก็ต้องปิดนะคะ ในส่วนของกีฬาประเภทบาสเกตบอล ทุกประเภทนะคะ ตอนนี้อุดรก็ยังไม่ได้เปิดสนามนะคะ และที่สำคัญก็ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสเปิดหรือเปล่า ฟิตเนสก็เปิดอยู่นะคะ แต่ก็แม่ก็ห่วงเนาะ เพราะการเข้าฟิตเนสก็จะเป็นห้องแอร์ซะส่วนใหญ่ก็จะทำให้ เออ เนาะ ก็คิดไปต่างๆนานา เอาเป็นว่า ก็ดูแลกันไปตามสถานการณ์นะคะ สุดท้ายแต่งตัวเสร็จก็มานั่งเรียน นั่งเข้า เรียกว่า ปฐมนิเทศนะคะ พบปะกับ ครูบาอาจารย์ในส่วนที่จะสอนเขานะคะ หลังจากนี้แม่เขาก็บอกว่าจะปิดห้องเรียนแล้วนะแม่ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ